เราไม่ได้ตั้งฉายาที่ตัวเองเซ่เหรอได้เลยเซ่ได้ได้ได้เอลเซ่รูปเก่าเจ้าเดิมชึง มาเอลเซ่ เธออยากได้ฉายาอะไร Nezumi Elze หนูที่เท่ที่สุดแห่ง Pixela legend ใช่ไหม อุ๊ยฉายาแฟนเหรอ อันนั้นน่ะไม่ใช่ฉายาแต่เป็นสถานะนะรู้เปล่า <laughs> อันนั้นเขาไม่เรียกเขาเขาไม่เรียกฉายาเขาเรียกว่าสถานะ น่า เธอ เข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า <laughs> หนูที่ feel แฟนที่สุด <laughs> เออ แพลวๆไปหนึ่งกลุ่มนะคะอืม อะไรนะคำแนะนำตัวของเอลเซ่ก็จะเป็น Nezumi Elze หนูที่เท่ที่สุดแห่ง Pixela legend ใช่มันต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ Nezumi Elze หนูที่ ลุง และคิโมย โลลิคอนที่สุด แห่ง Pixela legend หนูที่ลุง และขี้โมยที่สุดแห่ง Pixela legend นะ ได้มาทุกคน หนูที่ลุงและขี้โมยที่สุดและโลลิคอนที่สุดแห่ง Pixela legend เออจดไว้นะทุกคนจดไว้ จดเอาไว้นะคะ อิโมจิร้องไห้แต่เขาชอบแน่นอน ใช่ ใช่แน่ๆต้องใช่ ต้องใช่แน่ๆ ทุกคนจดเอาไว้นะ
佐藤和馬ってどんな字を書くの？書いてみてお兄ちゃん。
ああ、俺の名前はね。
แต่มีโน้ตเอาไว้ด้วยดีกว่าเผื่อเผื่อตัวเองลืมเอง เอ่อ เอเซ่ หนูที่ ลุงพี่วินว่าดีใช่ก็ว่าดี หนูที่ลุง และ ขี้โมย ที่สุด ลอลิคอน ที่สุด แห่ง Pixela legend เออ เอลเซ่หนูที่ลุงและขี้โมยที่สุดโลลิคอนที่สุดแห่ง Pixela legend ไอ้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  ลุงที่ลุงและขี้โมยและโลกีคอนแห่งบ้าน legend นี่มันนิยามภัยสังคม หนูที่โดนเอลบูบี้ที่สุด ใครบูบี้ วินไม่เคยบูบี้ใส่เซ่เลยนะ มีแต่ให้ความรักกับเอลเซ่เสมอมา เรียกป๋าสิคะ ป๋าขา ป๋าขา หรือว่าจะเป็นแบบ Daddy คะ Daddy Daddy เซ่คะ ช่วยเลี้ยงหน่อยได้ไหมคะ อยากกินชานมไข่มุกจังเลยนะคะ Daddy ฉันให้พี่หมีเรียกคนเดียว ป่าแต่โพขวา พี่พี่จดให้เรียบร้อยแล้วเอลเซ่ เอลเซ่นะฉายา หนูที่ลุงและขี้โมยที่สุดลูลิคอนที่สุดแห่ง Pixela legend สโลแกน Nezumi Elze ลูกเหมือนป๋าแต่โพขวานะคะ เลิศ เลิศ เลิศมาก อย่างชอบเลย อย่างชอบเลย อืม